ตอนที่อุ้ยอยู่อเมริกาเห็นบอกว่าเกือบตายอยู่ในสนามบินใช่ไหม
ค่ะ นี่เมื่อสี่ห้า ปีที่แล้วนี่เองอันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตไปงานปาร์ตี้ที่ที่อเมริกา
เออยังไงอ่ะ
ค่ะ
ก็ปกติก็จะไปอุ้ยจะบินไปบินมาอยู่แล้วนะคะเวลาเพื่อนชวนบางทีก็ไปพักผ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะไป
อืม
แอล เอ มันก็ก็ไปเหมือนเดิมก็ไปเที่ยวกันก็ปรากฏว่ามีพี่ที่นับถืออยู่ชิคาโก
ค่ะ
จะมีปาร์ตี้วันเกิดจะมีปาร์ตี้ใหญ่มากเลยอุ้ยมาก็ไปกันสามคนมีคุณวินวีระชัยอีกคนนึงแล้วก็คุณอีทสุนทรีจวบสมัยซึ่งเป็นนักร้องสยามกุลการเหมือนกันสาม
อืม
ไปพร้อมกัน
คน ก็จะบินจากจาก แอล เอ เนี่ยก็คือ แล็กซ์เนี่ยนะคะบินไปชิคาโกคือบิน domestic นะพี่อ้วน
ค่ะ
ก็ไปกันระหว่างนั้นเนี่ยต้องต้องคิดก่อนนะสายการบินที่เป็น domestic คิดดอนเมืองก็ได้เหมือนใกล้ๆมันแบบว่าจากจากที่เราที่เรา
อ่ะ
พักที่พัก
เอ็กซเรย์กระเป๋าอะ
อ๋ออ๋อ
ไปจนกระทั่งถึง gate อะมันใกล้มากอะใกล้แบบเนี่ยแค่นี้จนถึงกำแพง
คือ คือสนามบินมันไม่ใหญ่
ใช่
อ่า
พอเอ็กซเรย์กระเป๋าเสร็จปั๊บเราก็อุ้ยเนี่ย gate อยู่ตรงนี้เองเราก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเรารอเวลาขึ้นเลยก็บอกทุกคนก็นั่งนั่งรอพอนั่งรอแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนนะเราก็บอกเพื่อนสองคนบอกเพื่อนผู้ชายเจ้าวินวีระชัยเนี่ยบอกเธอเฝ้ากระเป๋านะแล้วกับพี่อีทไปห้องน้ำแต่ถ้าสมมติว่าเขาเรียกก็ไปเจอกัน gate เลยนะอะไรประมาณนี้เราก็เดินเข้าห้องน้ำกันสองคนผู้หญิงก็จูงมือเข้าห้องน้ำก็อยู่ห้องติดติดกันระหว่างนั้นเนี่ย ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกอุ้ยก็เปิดประตูออกมาทำธุระเสร็จแล้วก็เปิดประตูออกมาจะล้างมือค่ะก็เห็นคนวิ่งเข้ามาในในห้องน้ำอ่ะแล้วทำท่านี้ อย่างเงี้ย
คือคนวิ่งสวนเข้ามา
คือ วิ่งสวนเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็มามุดอยู่ใต้อ่างล้างมือไม่มีเสียงไม่มีใครร้องกรี๊ดสักคนเลยนะเราก็ยืนงงอ่ะแบบเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วไม่มีใครพูดอะไรเราก็งงก็ยังเปิดน้ำล้างมืออยู่นะ
อืม
เสร็จแล้วสักพักหนึ่งอ่ะมีฝรั่งสองคนผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งก็วิ่งเข้ามาก็ท่านี้เลยแล้วก็วิ่งเข้ามาแล้วก็แล้วก็ผลักเราอ่ะกลับเข้าไปในห้องที่เราเพิ่งออกมา
ตัวสั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเรากำลังจะออก
ห้องน้ำอ่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ผลักเรากลับเข้าไปแล้วก็ถามว่า what happened เขาก็บอกว่ามันมียิงกันข้างนอกเราก็ฮ่าเท่านั้นแหละ
อีททำไงอีท
เราก็บอกพี่อีทอย่าออกมานะเขายิงกันข้างนอกพอสิ้นเสียงที่เราบอกว่าเราเขายิงกันข้างนอกเสียงปืนข้างหน้าหน้าประตูนี้เลยหน้าประตูห้องน้ำเลยอ่ะ
อ่าอ่า
งั้นคือแบบเสียงดังมากแล้วดังแบบหูดับตับไหมโหเยอะมากแล้วเราไม่รู้ว่าใช่แบบกราดยิงแล้วก็เหมือนยิงสู้กัน
ดัง หลายนัดไหมคะ แบบกราดยิงใช่ไหมคะ โอ้โห
เหมือนในหนังเลยแล้วแบบว่าเราก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยดูหนังเยอะเราก็ <laughs> ถึงตอนนั้นอ่ะ มีมีสองคนข้างหน้าใช่ไหมฝรั่งสองคนข้างหน้าผู้ชายอยู่ข้างหน้าแฟนเขาอยู่ตรงนี้แล้วอุ้ยก็อยู่ข้างในสุดเลย
เออ
เราก็นึกในใจแล้วตายแล้วเราจะมีชีวิตรอดกลับไปไหมเนี่ยเราจะได้กลับบ้านไหมอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าวิ่งกลับเข้ามาคือเสียงปืนมันอยู่ตรงหน้านี่ถ้ามันวิ่งมามันต้องกราดยิงแบบในหนังอ่ะกราดแบบ
อืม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 
มันก็ต้องโดนเราแน่ๆเลยเอ้ยเราต้องตายตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยตอนนั้นคิดแบบอยู่แค่นี้เลยนะแล้วเอาเอามือเนี่ยจับมือกับพี่อีทข้างล่างอะนะคะแล้วก็แบบว่าพี่อีทสวดมนต์ค่ะพี่อีทสวดมนต์ค่ะแล้วก็แบบว่าพูดกันอยู่แค่เนี้ยสักพักหนึ่งนะคะเสียงปืนเงียบพอเสียงปืนเงียบลงปั๊บเนี่ยก็มีเสียงคนวิ่งตุ๊บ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 มา แล้วก็แล้วก็เสียงตะโกนแบบเสียงแบบเสียงเหมือนคนตัวใหญ่มากแล้วก็แบบ anybody here
มีใครอยู่ไหม
เออมีมีใครอยู่ในนี้
อืมอืม
come out one by one ออกมาทีละคนเราก็
เหมือนตำรวจอย่างเงี้ยเหรอคะ
เสียงมันยังไงแต่แน่ใจไหมว่าตำรวจ
ไม่รู้เป็นอันนะไม่
อืมไม่รู้
คือเราไม่รู้ไงนะวันนั้น
ออก
เพราะเราก็ไม่กล้าโผล่หัวออกไปใช่ไหม
เสียงปืนเพิ่งเงียบ เออเราก็ ใครจะกล้าออก
มันอาจจะจับตัวประกันก็ได้
เออเสร็จแล้ว ฝรั่งผู้ชายเนี่ยก็แบบกล้าหาญมากก็แบบค่อยๆถอดก่อนแล้วก็แบบดูเสร็จแล้วก็หันกลับมา police police บอกตำรวจตำรวจ
อ๋อ
มันควรต้องตะโกนมาก่อนว่า this is police เนอะ
เออมันไม่พูดไงเสร็จแล้วปรากฏว่าเอ้ยพี่ก็ดูหนังมากกว่านั้นอีกเออพี่ก็บอกเอ้ไอ้ฝรั่งบอกว่า
เออใช่ อันนี้ก็ดูหนังมากเหมือนกัน
police how do you know คือแบบว่ายูรู้ได้ไงว่าตำรวจจริงตำรวจปลอมแบบว่าอีนี่ก็
ตำรวจปลอมหรือเปล่า
นึกในใจแกตอบเข้าไปอย่างนั้นทำไมอ่ะคือแบบว่าโอ้โหดูหนังเยอะจริงๆแต่แบบว่า ผู้ชายฝรั่งคนเนี้ยหน่วยกล้าตายมากออกไปก่อน
อ๋อ
พอออกไปก็โดนค้นตัวคราวนี้ก็เลยทุกคนก็เลยกล้าออกไป
ก็ออกก็รู้แล้วว่าตำรวจ
แล้วก็ตะโกนบอกทุกคนว่านี่ตำรวจตำรวจออกมาได้เลยอะไรเงี้ยทุกคนก็ออกไปก็โดนค้นตัวทุกคน
ที่ต้มยำอมรินทร์